ครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียม กรวดน้ำรับพรนะครับ
กินอะไร ผมอยู่
ปัจจัยไม่ต้องใส่นะครับปัจจัย ไม่ต้องใส่บาตร
อืม คนมาไกลหลายเนาะ บ เออบางคนเขาก็เข้าใจว่าเขาก็เพิ่งรู้จั่งซี้นะเพิ่งรู้ว่าต่อไอ้หยังก็ว่าอยู่ว่าหลวงตามาก็เลยว่าเพิ่งรู้ช่วงกลางคืน หรือบ่ก็รู้แต่เมื่อวานแต่ว่าบ่ได้มาทำวัดเย็นนำก็เลยบ่รู้จักหั้นนะ ส่วนหลายก็เคยใช้แต่วัดบ้านเนาะเออ
ที่จริงเพิ่นนั้นแล้วเพิ่นแล้วเพิ่น
ครับ เราก็เลยบ่ค่อยรู้จัก บ่คือคนอยู่ เทิงภู คือผมเดะ
สบายทีเดียวแล้ว
ครับ ผมก็แต่กี้ก็บ่ได้รู้จักเลยเนาะเออ แบกทั้งนมทั้งอิหยังแล้วขึ้นไปถวายพระอยู่ภูเขาเนาะ ขึ้นไปเพิ่นว่าโอ๊ยรับให้บ่ได้แล้วโยมเอ้ย
เออรับบ่ได้
เออเพิ่นว่า เอาเพิ่นสิเบิ่งนะเบิ่งคือกันแล้วเบิ่งว่าตัวใดฉันได้เพิ่นก็รับให้เพิ่นสิเบิ่งก่อนเพิ่นสิ เออ อันแต่กี้เราก็คิดเนาะว่า เออ เออ เพิ่นนั่น อยู่ในถ้ำอยู่ในป่าเนาะ ฝนตกพายุเพิ่นมาบิณฑบาตบ่ได้โอ๊ยให้เพิ่นเก็บไว้เออให้เพิ่นเก็บไว้หั้นนะความคิดความเข้าใจเรา
เรียบร้อยหรือยังครับถ้าเรียบร้อยแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับ
บัดไปแล้วบ่แม่นจั่งซั้นแล้วเด้อ โอ้ยว่าเก็บบ่ได้เด้อโยม <laughs> เออ
ก็รับพรจากหลวงตา
เออเพิ่นก็บ่รับเลยนางแล้วเพิ่นก็บ่รับเลยเพิ่นก็รับได้แต่น้ำกับ อิหยังบ่ที่มีน้ำตงน้ำตาลเพิ่นก็บ่รับ เออ โดนโอ้ว่ะ แบกลงมาคือเก่า <laughs> ขนาด พวกกาแฟพวกหยังเอาไปถวายพระอีกรูปหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันผมก็เลยว่า พระอาจารย์ อืมกาแฟอิหยังก็ไปเอาอยู่หั้นเด้อพอดีผมถวายหลวงตาเพิ่นสิบ่จับเลยถวายองค์อื่นเพิ่นก็บ่ได้เกี่ยวนะเออเพิ่น เออเพิ่นบ่เอา บ่เอา บ่รับ ก็ปล่อยเพิ่นก็เลยว่าก็ปล่อยให้มันหนาวอยู่หั้นแหล้ว พระบ่เอาหยังบ่เอาเลย พระนี่เพิ่นสิบ่คุยบ่เว้า หลายหลายอยู่เดะ ตอนนี้พระอยู่สามถ้ำแล้ว อันที่หลวงตาเบิ่งแล้วหลวงตาก็บ่ให้ไผไปเฮ็ด ว่ามันหลงนี่
ครับเตรียมคารวะพระรัตนตรัยครับ
สา
ธุ สาธุ สาธุ กายเยนะวาจายะวะเจตัสสวา พุทเทกุกัมมังปะกตา
ตั้งใจรับพรน้ำตาจะให้พรเด้อ
หยาดน้ำเลยเด้อ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง วังน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุม ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว นิพพเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุริตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงอำลาไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสานิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง คำสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้กับมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ
พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหาร พระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวียนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต เนวทวายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นะมตายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนะมันดาตายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนะวิภูสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสกายสะอิทิยาแต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุภรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพรหมจริยานุคายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจเวทนานาอุปเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะมีภวิสติอนวัสตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจถึงความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย
ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจักมีแก่เราดังนี้
พิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัย มีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนสาธุ
ทำก็มากันเยอะนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุนำด้วยครับเด้อ นี่ก็เป็นงานนี่ครับเนาะ หลวงตาท่านได้รับกิจนิมนต์มาในงานยกช่อฟ้านะครับ วัดแก้วเสด็จ บ้าน โพนบก ตำบลนาถ่อนอำเภอท่าพนมนะครับเนาะจังหวัดนครพนมนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันทุกท่านนะครับเด้อ ครับท่านก็มาหลายนะครับ
นะครับ ที่มา อนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาววัดแก้วเสด็จเนาะบ้านพลบก
อันนี้ของเฮาวะ
แล้วก็ช่วงนี้นะครับเจ้าที่กำลัง
จ้ะอันนี้นำเหมือนวะ สองอันนี้วะ
จัดของที่เป็นข้าวปลาอาหารที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เวนคืนอนุโมทนาบุญ เพื่อให้เราได้ไป ขบไปเคี้ยวไปกินไปรับประทานนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเมื่อกี้หลวงตาแล้วก็พระคุณเจ้าท่านก็ได้อนุโมทนาบุญ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้เป็นสิริมงคลไม่เป็น